สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่ององค์ประกอบที่สำคัญของกลยุทธ์การตลาดโซเชียลมีเดียนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ความสำคัญของกลยุทธ์การตลาดโซเชียลมีเดียค่ะ ในปัจจุบันการทำตลาดในบนโซเชียลมีเดียเนี่ยมีมากมายหลายอย่างนะคะ แต่จะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ย เกิดความสนใจต่อสินค้าของเราบนแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียได้ค่ะ มี แปด ขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ แปด ขั้นตอนกลยุทธ์การตลาดบนโซเชียลมีเดียค่ะ หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ สอง เข้าใจกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณเอง สาม พิจารณาเลือกช่องทางการประเมินผลที่เหมาะสมที่สุด สี่ ตรวจสอบดูว่าคู่แข่งขันของคุณมีการเข้าถึงโซเชียลมีเดียอย่างไรค่ะ ห้า การสร้างสรรค์เนื้อหาที่เหมาะสมเพื่อแชร์ให้แก่ผู้ติดตามของคุณนะคะ หก สร้างปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มเป้าหมายของคุณค่ะ เจ็ด กำหนดเวลาที่ดีที่สุดในการโพสต์และสร้างปฏิทินเนื้อหาค่ะ แปด ติดตามผลงานและปรับให้เหมาะสมกับคุณภาพ ที่ลูกค้าจะได้รับค่ะ ประเด็นปัญหาบนสื่อโซเชียลมีเดียที่ผู้ประกอบการต้องพบเจอนะคะ หนึ่ง การใช้งบประมาณที่มากเกินไปค่ะ ถ้าหากผู้ขายเองไม่ได้มีความรู้หรือความชำนาญมากพอ อาจจะทำให้การลงทุนนั้นเสียเปล่าไปได้ค่ะ สอง การสื่อสารกลุ่มเป้าหมายที่ผิดกลุ่มค่ะ อาจจะต้องทำให้คอนเทนต์เนี่ยตรงตามเป้าหมายกลุ่มที่เราวางไว้นะคะ ถ้าผิดเราต้องเสียเวลาไปเริ่มต้นใหม่นะคะ สาม เน้นสื่อสารจำนวนคอนเทนต์ที่ไม่มีคุณภาพมากเกินไปค่ะ ในปัจจุบันมีคอนเทนต์ มากมายบนสื่อโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมากค่ะ แต่การที่เราจะผลิตคอนเทนต์แต่ละอันออกมาจึงต้องคิดให้รอบคอบคิดให้ดี แล้วก็ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ค่ะ ในส่วนของแนวทางการแก้ไขนะคะ จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผู้ประกอบการเองควรที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าหาผู้เชี่ยวชาญมาทำสื่อโฆษณาผ่านสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ เพื่อที่จะทำให้งานเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็ช่วยประหยัดงบประมาณด้วยนะคะ สอง วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายให้ดีที่สุดค่ะ เมื่อเราวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายของเราออกมาดีแล้วนั้น การที่เราทำคอนเทนต์หรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยก็จะส่งไปตามกลุ่มเป้าหมายและใช้งานได้อย่างแท้จริง ข้อสามนะคะ คอนเทนต์ที่คิดต้องมีคุณภาพ คือ คือทำยังไงก็ได้ค่ะ คอนเทนต์ที่ทำให้ลูกค้าคิดว่าคอนเทนต์เนี้ยมันมีประโยชน์สำหรับเขามากๆเลยค่ะ แล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆด้วยค่ะนะคะ เราควรที่จะมีการวางแผนและการตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ เพื่อที่ผู้ขายหรือผู้ประกอบการเนี่ยจะได้ทำตามขั้นตอนที่ตัวเองตั้งไว้อะค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอและรับฟังด้วยนะคะ หากมีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ